ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บุคคลสำคัญมาเยี่ยมมายามสิเป็นไผนั่นผมปล่อยฝ่ายสิพาเบิ่งเด้อ แอนแอนแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ยแนะนำชื่อ
แม่น้อยแม่อันน้องเดนิสค่ะ
แม่หน่อยยายเติบเนาะ
แม่น้อยยายตึก
<laughs> เนี่ยคนบ้านเฮากันเองอยู่จังหวัดใดเนาะครับ
ค่ะ อยู่อุดรค่ะ
นั่นเห็นบ่คนอุดร อยู่อำเภอหยัง
นู่นน่ะ
จ้ะ
อยู่อำเภอ หนองแสง
โอ้
อยู่อำแล้วก็อยู่ในเมืองพร้อม
อยู่ไกล อำเภอหนองแสงเฮานี่บ่จังหวัดเกิงบ้านนี้
จ้ะอำเภอหนองแสงเฮา แม่นแม่นแม่นจ้ะ
ป้า ตัวไปจังไหนมาจังไหนก่อนมันผู้ใดคืองามแท้นั่นแหม
ค่ะ
ทั้งงามทั้งหล่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก พูดกลางใช่ไหม
ครับ
เว้าได้ทางอีสาน
อีสานว้ายตกใจ เอาบัดนี้พี่น้องเพิ่นกะทั้งช่องปล่อยฝ่ายเนาะเพิ่นกะ
ค่ะ
เป็นไผเนาะมันจังไดที่ไปที่มา อนุญาตยับเข้าหากันให้ผมเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ่มตุ่มโฮม
สิถามข่าวถามข่าว
มาแม่
นี่แม่คือผู้จบผู้งามแท้ผู้ลางคนว่าคือคุณน่ะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง นั่นก็คือ
อันแสดงอันไหน
เคย เล่นอีหยังก็
ผู้บ่าวอิน
เอ้ย
<laughs>
ดี้
ผู้บ่าว
ผู้ว่า
ยายี
อินดี้
อินดี้ใหญ่
อินเตอร์
ผู้บ่าวอินเดียยีอินเตอร์
เป็นนางเอกตอนเด็กน้อย
แมน
พี่น้องจำได้บ่ครับอันนี้เป็นทศพลตอนน้อย
ตอนน้อย
จ้าเป็นตอนน้อย
อันนี้ คุณซิโร่เนาะซิโร่โซฟีแนะนำชื่อในลูกล่ะ
แมนค่ะ
อ่าชื่อ
ผู้ชาย
แท็ก
น้อง
จากมุกดาหารครับ
ครับน้องแท็กจากมุกดาหารนะครับ
สวัสดี
ชื่อเดนิสค่ะเป็นคนอุดรค่ะ
เป็นนิดคนอุดรนะครับเป็นสาวแล้วอายุเท่าไหร่แล้วลูกแต่ละคน
15ค่ะ
โอ้
ซื้อหาแล้ว
พ่อกับน้องไข่มุกกันบอก
จ้า
โอ
ค่ะ
พ่ออันรุ่นเดียวกั้น
รุ่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
มันจะได้ละ
นี่ก็ 18 แล้วครับ
นะ 18นะครับตอนนี้ เป็นยังไงผลงานตอนนี้เป็นไงถึงไหนแล้วงานเรา
อ๋อก็เพิ่งเซ็นกับช่องสามไปค่ะก็รอชมผลงานนะคะ
ว้าวป้าดาราสองสามตัวเนี่ย เอ้ยนี่พี่น้องฝากไว้ด้วยเด้อ
ฝากด้วยนะคะ
ได้ เรื่องแรกได้ยัง
อ๋อไป cast ไว้ค่ะก็ใช่ค่ะถ้าได้ก็รอติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปแคสไว้แล้ว นานนะ ได้แน่นอนเพราะว่าความสวยมาเนาะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ออร่ามาแห้งเลยป้าพี่น้อง ออร่ามาแห้งเป็นแสงตั้งแต่เข้าประตูหมู่บ้านคุณแม่ ไม่ เพราะมันกระสือเด้อแสงออร่าทั้งสองดาวสองดวงนะครับศิลปินดาราจะอยู่ได้กะอยู่กับแรงใจแรงเชียร์พี่น้องนะครับถ้าจะติดตาม ผลงานของลูกมีอินสตาแกรม Facebook อะไรไม่รู้
อ๋อค่ะ มี Facebook ค่ะเดนิสเจลินชาคปุลแล้วก็ IG เดนิสเจลินชาค่ะ DeniseJelilcha ค่ะ
ครับที่ว่ามานี่ผมงงเลยล่ะครับภาษาอังกฤษโอ้ยนี่ เนาะเอามื้อนี้ก็เลยมาเยี่ยมมายาม มาแบบพี่แบบน้องมากินข้าวกินปลากันเนาะ
แม่แมนแมนคิดฮอดพี่ปอยฝ้าย
เออ จ้าโอ้ยสาธุคนบ้านเดียวกันถามไปถามมายังใกล้กัน
อ่า จ้า แมน
ตะกี้ผมก็เป็นเณรเราไป ทางบ้านเกิ้งหนองแสงแม่นเบิด
โอ้ทางนั้น
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหาเทศหาเหรียญแต่เป็นเด็กน้อยแต่ก่อนเป็นปอยฝ้ายพุ่นน่ะ
อ๋อ อืม
แต่อายุ13 14 15
ตะกี้ไปเบิ่งหมอลำนี่เห็นอยู่ไกลๆอยู่เวที
บ้านบุงบักล้านบ้านอีหยังตะกี้แถวนั้นบ้านนายมบ้านหยัง
แมนแมนแมน จ้า ไปเบิ่งอยู่หมู่บักล้านนี่ล่ะ
ทางน้ำตก ตะกี้ทอดเทียนเนาะตะกี้ผมก็ไปซอยหลวงพ่อบ้านบุงบักล้านบ้าน
มากมาก จ้า จ้า <laughs> มากหลาย
เอ
มาเห็นตัวจริงแล้วโอ้ปลื้มใจ
อ จ้าต่างคนต่างเป็นแฟนคลับกันในร่วมงาน
จ้า
อนาคตจะได้ร่วมงานกันอยู่ดอกลูกเพราะว่า
แน่นอนค่ะ
เออ ให้เอิ้นอะเอิ้นอาฝ้ายดีกว่า
อ่า อ่า
ได้
ไป
อันนี้อาหน้าแก่เฉยๆ
ไม่ <laughs> ไม่เลยค่ะ
เบิ่งแล้วว่าแกเลยเบิ่งแบบ
เฮ้ยอย่าไปยองกันเลยสอน
อีหลี
บ่แก่จังไหนหนาถามว่าเต่าพี่พงษ์พัฒน์ยังไหวเนาะเห็นทีแรกสวัสดีครับพี่ปอยอยู่เลย ตาคนหนาแก่กับมันก็ดีอยู่คนเก่งขาม
บ่บ่
ไปใส่คนเก่งขาม
บ่แกเบิ่งแล้วบ่แกเลย
<laughs> เออไทยเดียวกันยองกันเนาะ
จ้า
เอาตามสบายเด้อวันนี้เด้อ เอาละครับจังไดก็ฝากไปน้ำเนี่ยจ้าสิได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ ดี
สวัสดีจ้าผู้ฟ้ามาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอันรับอีสานดู
พี่น้องครับ นอกจากสิเว้าอีสานได้แล้วพี่น้องครับน้องเดนิสเฮาเว้ย สนาการประกวดสารพันอยู่วัดมาแล้วเด้ครับ
โอ้ บอ
นาจังเสีย
กับพ่อห้องได้ค่ะ
แน่ข้อห้องได้ อันว่าให้ฟังจักหน่อยได้เป็นหยังพ่อผู้เบาคนติดตาม
จักหน่อย ได้ค่ะ ประนมมือขอพรต่อองค์ปู่โปรดรับรู้ปู่ศรีสุทโธของลูกเอ๋ยพร้อมเจ้าย่าศรีปทุมมาของลูกเอ๋ยอย่าละเลยเหินห่างชี้ทางนำขอบุญคุณพ่อแม่อันประเสริฐเป็นบุญเลิศที่เลี้ยงดูลูกสุขสันต์ขอบพระคุณอาจารย์ที่หนุนนำสอนให้ลำศิลปะการแสดงเสียงลำไห้ขออยู่ในดวงใจให้สงสารเดนิสเน่อนุรักษ์ไว้ให้แสดงได้สู่แนวฝากไว้แล้วน้องเดนิสเด้อคุณคะลูกชาวนาคนอีสาน ให้ซอยเชียร์นะเด้อทาง
เสียงปรบมือครับล่ำไปยิ้มไปป้าด ผู้บ่าวล่มไปลาวแล้ว ซักเบิ่มๆลงแล้วผู้บ่าวอ่ะขวดขี้ดินขี้ยาอยู่เลยเหรอ
คุณคะจะเป็นนางร้ายเป็นนางร้ายได้ไงเนี่ยน่ารัก
อ่ะ เออนางร้ายได้ไงอ่ะโอ้
ไม่เขามาบัดนี้
ไป เอากินข้าวเบิ่งดูบ่นี่กินก็ง่ายอยู่ก็ง่ายลูกอีสานไผว่าคนอีสานผู้ให้เนาะมึงเนี่ย การันตีด้วยน้องเดนิส กับน้องแท็กเตอร์รอก็รอขาวก็ขาวเห็นว่า คือมือกล้องแห้งขาวครับ
ผู้บ้าเกาหลีผู้บ้าเกาหลี
<laughs> ผมขาว <laughs> ตามสบายจ้า ขอบใจอีล่ะ
อันเอิญเพิ่นเขามากินข้าวแล้ว
เดี๋ยวเมื่อหน้าสิพามาล่ำใส่คีย์บอร์ด เนาะ
ได้
มาฝึกล่ำน้ำก็ได้
ครับ
มันสิได้กินอาย
เนาะ
มันมีคอร์ดมีเบส
แม่น แม่นแม่นมันก็สิแบบม่วนจังซี่นะ
มันล่ำ
เดี๋ยวได้เขาไม่
โอ้ยขอบคุณ
เดี๋ยวเมื่อ
มาก่อน
หลายๆค่ะ
ใดบ่ฟ้าวกับมาตัว
อันสีเขาไม่มาก่อนสีเขา
เนาะ
เสียบคีย์บอร์ด
ไม่มามาโอ้เดี๋ยวเขาก็
ย่านตั้งแต่พี่ไปฝ่ายว่ามีเวลาแหละเบิ่งตรง
มีช่วงนี้มีอยู่
นี่มันต้องมีสิคนน่ะ
เออ มี
ไม่ต้องมีเลยเราจะ
เอาเมื่อใดกลับอีสานมานี่
อัน กับวันอาทิตย์แต่วันอาทิตย์บอแอน จ้ะ
อื่น
วันอาทิตย์จ้ะ
มื้อตัว
มื้อ
มื้อรือ
อ่ะวันนี้วันศุกร์เหรอ เดี๋ยวสีเขาไม่มาพร้อม
มื้อรือ
เขาไม่อะไร
มื้อเรือ
<laughs> บอกไทยเนาะ มื้อรือ
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้จานแบ่ง อ๋อไม่เป็นไรค่ะ นี่จานคนละจานคนละใบ
อ๋อนี่
เอาว่าอันนี้
เออเอาแบบพี่แบบน้อง
อ๋ออันไหนของพี่
ละ ร้านสิกลับแล้ววันนี้
ร้านสิกลับแล้ว
บ๊ายบายเลย
มื้อหน้ามาเล่นไหม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
สแตมป์
จ้า
ดีใจหลายเดี๋ยวมากินข้าว
ไปลูก
เพื่อนอยู่ดีใจหลายเดี๋ยวมากินข้าวนั่ง
ดีใจที่
เออ อย่าลืมบักฮุงเด้ออย่าลืมบักฮุงเด้อ
ของฝาก
มื้อหน้ามายามมื้อเว้น
เอาไปแจกเพื่อนบ้านน้ำกันเลยนะ
เย็นเย็นต้นไม้หลายอุ้ยเห็นต้นนี้ก็งามนะต้นกล้วยด่างแหม
ฮะ
ใส่
อาเศรษฐีวินสอนมาเนี่ย
อ๋อเตี๋ย บ่แม่นนะแม่แม่
ไอ ฮะ
อันนั้น
อ๋ออันนี้กล้วยแคะ
กล้วยแคะนี่บ่
ที่มากนี่น้ำตก
กล้วยหอมแคะ
เนี่ย
โอ้สวยสวยค่ะ
นี่ก็เลยเพิ่นเอาไอ้นี่ไปใส่หันวันนี้ก็เลยปิดไว้
อ
แกืเอาบอลไปปลูกตรงนั้นน่ะ
ม อันนี้เป็นน้ำตกมันมาจากไหน
จ้า
แม่นบ่ได้เปิด
โอ
ล่าง
้
ผมล่างไหม
ปิดนี่เพิ่นล่าง
อ๋ออ๋ออ๋อล่างไหม
มากมีน้ำเนี่ยชอบมีเสียง
จ้า
โอ้
จ๊อกจ๊อก
แมนอยู่
โอ้ย
ธรรมชาติเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขนาดเนื้อที่เพิ่นนั่น
ห้องนอนสามห้องน้ำ
บ้านเพิ่นยังงามมาสั่นแม่
แม่นของผมนี่สาม
สแตมเอาหยังก็ปัด
สแตมป์ไหมลูกเอาที่สแตมป์มา
อ๋อสแตมป์ไปนี่นี่มาสแตมป์มา
เมื่อกี้มาทางนี้เหรอ
เออ
อยู่ใน
เมื่อกี้มาทางนี้เหรอ
ทางนี้แต่ว่าเลยบ้าน
แล้วทำไมหน้ารถ
เลยบ่
อ๋อ
เลยบ้าน
มันออกได้หลายทางนะออกทางนี้ก็ได้ออกทางนี้ก็ได้
ทุ่งบักฮุง เนี่ย
เอาไปแจกเพื่อนบ้านก็ได้ลูก
เอาลูก เอาไปตำกินที่บ้านเฮาละ
ขอบคุณครับ
เออ ไปลูกโชคดีโชคดี
ตำอยู่มุกดาหาร
เออ
ทั้งที่อยู่บ้านก็หลายปี เอ้ามาหุ้งปล่อยฝ่ายกันว่าตัว
เปิดได้ไหมลูก